โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาลง War Class 4กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็คืออาธรรมน่าจะลงโคตรเยอะเลยครับผม เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้เราจะยับตาม step หรือตามสูตรของสโลแกนพวกเราหรือเปล่านะครับผม ก็ถ้าเกิดอาธรรมเยอะมากก็คือเราก็ต้องอาจจะต้องถือวิสาสะยืนวงเลยนะครับผม เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้เราจะไหวไหมนะครับ ดูท่าก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ เมื่อกี้พอเห็นผ่านๆนะครับผม โหดูชุดดิ มีธนูตัวหนึ่งเนี่ยดูใส่ชุดโอ้โหไม่ไหวเลยอะ
ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใส่ชุดเปิดไหล่ด้วยดูดิ เฮ้ยเขาใส่ชุดเปิดไหล่อะดูดิก็ดูไหล่เขาสิ
เท่อะเท่ปะ อืม
ดูไหล่เขาอะ ไหวไหมทุกคนไหวไหมเจอไหล่เปิดไหล่แบบนี้ไหวไหม
โคตรเท่
เอาเป็นว่าชีวิตจริงอะอย่างเงี้ยคอเคลียร์ไหวเปล่า
<laughs> โอ้
แม่ง
ดู
เอาดิดูไหล่ดิเอา ไหวไหมอย่างเงี้ย
เท่เท่เท่
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
ก็รู้ว่ามันแรง
เท่ตรงไหนวะเนี่ย
ก็รู้ว่าคุมมันแรงแต่ว่าไหวปะล่ะ
อืม กดทุกอย่าง
คุมมันแพงไม่แรงได้ไง ฮิวเลย อาทำลงวะ
โอ้ยังไม่ได้เซตอะไรเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เซ็ตนินจาเต่ามาแล้ว อาเชอร์มา กรทัศน์โอ้โห โคตรตึงอะแบบเนี้ย
ลงว่ะ เอาว่ะ
มันต้องเอาแล้วอะครับเนี่ย มันต้องเอาดิครับผม
เอาเลย
ผมแม่งจะข้างแล้วเนี่ยโอ้โหเอาอะไรล่ะครับเนี่ย
อ้าวอ้าวเขาบอกให้หิวแล้วนะ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเอาข้างเอาข้างข้างรอเลนไอรอเลนจะข้าง
อย่างที่
ไหนวะแสงธรรมะ ไม่ทันว่ะ แม่ง
เฮ้ยขาดอะไรไป
บัฟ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 ให้บัฟให้นี่บัฟให้ เบิร์ดด้วย
เออรู้แล้วขาดเลยยังไม่ได้บัฟ
บวกเลย โคตรอยากยืนวงเลยอะ
ว่างั้นนะ
เลย
จู่ๆผมเป็นไรไม่รู้ผมอยากยืนวงอะเพื่อน
เฮ้ยวาร์ปเหรอ
ๆโย่สวัสดีนายโอ้โหนายเปิดไหล่เท่เลยอะ ผมเหมือน
เท่ปะ
ผมเห็นเขาใส่ผมรู้สึกเหมือนผมเห็นอนาคตของตัวเองยังไงไม่รู้อะ พยายามทำใจอยู่อะว่าแบบเราจะต้อง
คือว่าข้างหน้ากูต้องได้ใส่ใช่ไหม
เปิดไหล่ใช่ไหม
เออ
เราจะต้องเปิดไหล่แบบนี้ใช่ไหม
แต่ว่า วันนี้ไม่ทันน่ะผม
เฮ้ยโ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 ยเอาเฮ้ยเต่าไปไหนเพื่อน
อ้าวเฮ้ย โอ้วัยรุ่นวิ่งมาแล้ว
อ๋อหมอนี่ว่าโอเคโอเค โอเควันนี้ไม่บวกนะโอ้โหผมกดซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ เขินเลยอ่ะ
จบแล้วว่าดิทำไมผมมีความรู้สึกว่าผมจะต้อง ตีไก่เหรอ
น่าจะเป็นกัน
เขาพาเราให้มาตื่นเต้น
เฮ้ย เขาไม่มาหรือเปล่าเขา
ก็ผมเห็นกรทัศน์เมื่อกี้เฮ้ยพูดงี้ไม่ถูกนะ
รอข้ามหรือเปล่า
เพราะเขาว่าพวกเราอยู่ว่าเรารอข้างถ้าเขาจะทำตัวเหมือนเราเหรอ มันไม่เท่นะเว้ย
อ๋อ
ลงอยู่เหรอตอนนี้ไงลงอยู่
โอ้ยเขามาแล้วนี่ว่าข้างยังข้างแล้วเด้
นี่ไง นี่อาเจอร์นี่อาเจอร์นี่
เอาเชื่อไปดิ
อาจจะแก้
เป็นไปได้ไงผมว่าเขาไม่ทำแบบพวกเราหรอกมันทำตัวแบบสะสนแบบพวกเรา
นี่กอนสลันเนี่ย
กอนสลันเอ้า
มาไม่ปวดหรอ
เฮ้ยกอนสลันไปไหน
ยิง
ไปไหนแล้ว
อ้าว
อืม
จะยืนวงจริงไหมเนี่ย
ร่วงไปดิ
กอนสลันจะยืนจริงไหมเนี่ยอย่าเข้าวงอ่ะ อย่าเข้าวงนี่ครับผม
อ่า
มาไม่เข้าไม่เข้าเพราะผมก็ไม่เข้านะ เราเล่นกันแบบไม่เข้าดีกว่านะครับ
มา
เอ็ม
เอ้ยวาร์ปอ่ะ
วันสิบ
วาร์ปมีวาร์ปเออมา
อุ้ยโคตรตึงอ่ะ โห archer โคตรตึงอ่ะ อ้าวไม่ใช่
โอ้โหไปแล้ว
ตัวตึงวิ่งไปตีไก่แล้ว ทำไงเราวะเนี่ย เค
ลงหาย
ตัวตึงวิ่งไปตีไก่เพื่อนๆ
ตื่นจริงป่ะโอ้โห
ทำตัวเหมือนผมเลยอะ
อืม
ผมก็เคยแบบเนี้ย
สเต็ปสเต็ปสเต็ป
เอาสรุปเจ้าเจ้าใช่ไหมแล้วเราจะได้เจ้าเจ้ากันไปเพราะผมก็เคยทำแล้ว
อ้าว
อ้าวสวัสดีชิซุกุครับ
นี่ไง
นี่
ผม
จัดได้พี่เปิด
นี่ไง
โอเค 18,000 ไปเลยอ้าวกรทัศน์สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลย
เตีย
มา
โอเค
เออ
แต่ทำไมผมจำกรทัศน์ในคาบที่แบบเขายืนวงตลอดเลยวะ
อ๋อ
เวลาเจอเขาอะ
ติดตาใช่ไหม
เออมันติดตา
ติดตา
<laughs>
โอ้โห
กรทัศน์มาแล้ว
เอาไปพี่ไปของโทรทัศน์ใช่ไหม
เอ้า ว่าแล้วเหมือนเดิมเลย
โอ้โห
ผมขอโทษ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  โอเคเขาคือคนเดิมนี่ว่ะเขาไม่ได้เป็นคนใหม่มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าวงโอ้โหกรทัศน์เข้าวง เฮ้ย
รู้สึกยังไงครับพี่
ผมรู้สึกเหมือนผมโดนด่าฟรีอะดิเวลาผมจะวิ่งเข้าขอบขอบวงอะ
อืม ใช่ใช่
เหมือนผมโดนด่าฟรียังไงไม่รู้อะ
แต่เรายังอยู่กรอบวงนะ
เราอยู่ขอบวงแล้วเราอยู่ขอบวงอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าเราคือวิ่งอ่ะเราจะเข้าวงอ่ะเอาเป็นว่าเราเป็นเข้าวงแล้วกัน
ไอ้อย่าง
อะไรเงี้ย แต่ว่าก็นั่นอ่ะ
ที่สุด
ก็
ล็อกไม่มีผลเลยน้อง
คือก็ เนี่ย เฮ้ยเอาตัวอะไรก่อนดี
เอาให้ดีแสนก่อน
โมลิซ่าใช่ไหมโมลิซ่าล่วงไปแล้ว
เออลอง
ดีเจมายังดีเจ
ผมไม่ข้างเลยวะ
ติปั้น
โอ้จบเลยไม่
อ๋อได้พี่ได้ ได้พี่ได้
มีพลังไอ้นี่ไม่มีพลังแฝง รถเกาะ กอทัดมาแล้วกอทัดมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโดนรถก่อนจัดเลยล็อกไม่ผลหรอไม่รู้
เรียบร้อยกรทัดมาแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยกรทัดเรียบร้อย
มันไม่มีผลหรอกไอ้มา
ใช่เราไม่ต้องไปสนใจอะไร
ยิงไกลนะเว้ยฮัลโหล เออ
เรียบร้อย
โอ้โหคุณคนชิน
หมอผมโดนอีกแล้วอ๋อ
ไป ลิซ่า ผมมีวิ่งอ้อมด้วยวะ
เออ
โอ้ลิซ่าตีปั้นเฉยเลยขอยืมวงหน่อย
เวซ่าตีปั้นเหรอ
แต่
เวซ่าตีปั้นว่ะ
7,000 9,000
เอาหมอไปขอบขอบซอกๆเหมือนผมอะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะรอด
ได้ เอ๊ะมันมีคนว้าบอกนอก
เอาปั้นก่อนเอาปั้นก่อนขอรีด damage นะขอรีด damage มี่มารีด damage เบอร์เอารีด damage ก่อนเดี๋ยวผมมันจะข้างพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวผมจะข้างแล้วปั้นก็จะได้ damage ปั้นพอดีกัน
อ๋อได้ ผมข้าง
ผมกำลังจะข้างโอเคผมข้างแล้วมาผมสุดแล้ว
ไว้นี่เลย
กรทัดเลยเนี่ยตัวตึง
เอาไก่
อ้าว
ยังไงครับยังไงครับ
ถึงวงแน่ผมว่ามีถึงวงอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเนี่ย
ร่วง
โอเค
ชื่อ เฮ้ย
โอเค Archer
ก็
เฮ้ย
แบบนี้
Archer เมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนยืนวงรัวๆนะเดี๋ยวนี้เขาแม่งโคตรตัวจริงแล้วอ่ะ
สนามด้วย
เขา ไม่เข้านะเว้ยจริงๆตอนนี้คือเขาไม่เข้าเลยเว้ย Archer ไม่เข้าวงเลยสักนิดเดียว
ก็คือสั่งคนนะคน พุ่งหกล้อ ล่วง
โอเค โอ้ผมเห็นอนาคตผมเลยอะ ยักไหล่ยักไหล่คุมยักไหล่ เชิญชวนให้มาไซคอ เฮ้ยแล้วกรทัศน์ไปไหนอะกรสลันอะ
นั่นดิผมก็จะพูดอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เขารอข้างว่า
กรสลัน เฮ้ยกรสลันรอข้างเหรอ
ไม่มั้ง ไม่มั้งไม่น่าไม่ใช่เขาไม่ชอบนะการกระทำอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอาของนี้
เอาจริงเขาไม่ชอบรอข้างใช่ป่ะ
สวยมาก
เขาไม่ใช่คนสไตล์แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเขาไม่ชอบใครทำเขาด่า
เฮ้ย
เออเป็นเล่นไป โอ้ยอาเชื่อไหมเนี่ย
เฮ้ยจะถึงวงแล้วนะจะถึงวงแล้วนะ
ดูแล้วใกล้ๆ
เอาถึงแล้วนะ ถึงวงแล้วนะ โอ้ไม่เอา
ขอมาน้อยครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันเราก็มาน้อยแล้วเรามากันแค่3
อย่าโดด
คนเขามากัน6 คนทำไมเราโดนด่าวะ
อืมโดนด่าฟรีไหมเนี่ย
มันยังไงกันวะเนี่ย ผมโดนด่าฟรีพวกเราอะโดนด่าฟรีเราวิ่งอะเราวิ่งเข้าขอบวงเอ้ยวิ่งเข้าวง พูดผิด
มาแล้วมาแล้วโอ้โหทำไมเนี่ยมันต้องเอา
เต่ามาเนี่ยเต่าไปไหนแล้ว
เต่าตีไก่ดิ
ต่อเข้าบ้าน เข้าบ้านยาวๆเลย
เฮ้ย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 จะมีโอกาสไหมจะมีไหมจะมีโอกาสที่ผมจะได้เข้าวงไหมโอ้โห
โอเคพี่มาช่วย พี่โอเคสวย
โอ้โห มาเทอร์โบ speed เทอร์โบเฮ้ยดีเจดีเจ โอ้โห 50ไปดิ
แก
มาดิรอแล้วโอ้โหของดีของดี
โอ้โดนพิษอย่างนี้
โดนพิษอย่างนี้ก็วงอยู่ไหนโดนพิษอย่างนี้วงอยู่ไหนครับเต่ามาแล้ว
อ๋อนี่เต่าแล้ว เต่ามาแล้ว
เต่าพร้อมแล้วเต่าพร้อมแล้วเต่าพร้อมแล้ว
เออมาแล้ว ไม่รอด
เรียบร้อย
F4 อ่ะของผม อาเชอร์
เรียบร้อย
โอ้โหพี่แวะอ๋อเอาเงี้ยสกัดมา
เฮ้ย
ไม่ต้องเข้าไปมันเดี๋ยวมันก็นั่นไปแล้ว
แอบ
เดี๋ยวก็กระดึบเข้าวงใช่ไหมนั่นไงมีโอกาสนิดนึงขอนิดนึงนะเห็นว่านิดนึงนิดนึง
ใช่ เนื้อขอบขอบ
ขอบขอบพอขอบขอบพอ
ขอบขอบขอขอบขอบพอแบบขอบขอบเล็มเล็มขอบให้มันแบบพอได้
สเต็ปสเต็ป
damage
สเต็ปสเต็ป โอ้โห เฮ้ย
โอ้ย archer ดีกว่า archer ดีกว่า
ได้
โบะ เต่าเหรอ เต่าไม่กดยานะพี300ผมว่าแค่
ใช่
skill ทีเดียวก็โบะแล้ว15,000เลยเนี่ยร่วงไปเลยไม่ต้องรวม
โอ้โห
กอสลันเหรอ
ใช่
ใช่
อ้าว
เดี๋ยวถึงวงอีกอะเดี๋ยวถึงวงอีกอะ มีถึงวงอะผมบอกให้
ไม่ไงไม่ไงไม่ไงโอ้โห
ไม่เอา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 
โอ
โอ้ย
้
มาดิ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 
โอ้มีถึงวงอะผมบอกเลย
อ๋อมีสตาร์ร่วง เอ้ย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 
เฮ้ยแสดงว่าไม่ใช่มีแค่ลอเรนตัวเดียวที่ทำมาเนี่ยเอาจริงๆแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ตีปั้นเลยครับตีปั้นเลย
โอ้โหล่วงไป
ไม่ได้มีลอเรนคนเดียวที่ยืนขอบวงนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยมาแล้วมา
ผม
เบิร์ดเสียงไมค์ครับเสียงไมค์ครับเบิร์ด
เฮ้ย ไม่ใครช็อตแล้วอ๋อไม่เบิร์ด
ไมค์เบิร์ดไมค์เบิร์ด
อ๋อ
หอย
จะข้างแล้วจะข้างแล้วจะข้างแล้วโอเคผมข้างแล้วผมจะสุดแล้วเพื่อนๆผมจะสุดแล้ว
เห็นผมเป็นไม่ได้เลย เอื้อ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอื้อ ร่วงทันทีทันใด
ไปไปไป
เฮ้ยต่อต่อ
เต่า skill 94ก็พอมี่ เต่าอ่ะทีเดียวเลยดู
16,000 ไม่ร่วง
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหไม่โดนว่ะโอเค17,000ร่วงไปแล้ว เฮ้ยเขาอยู่ตรงขอบวงอ่ะเขาอยู่ตรงสะเก็ดขอบวงอ่ะโทรทัศน์อ่ะ
ปล่อยเขาไปนะ
ดอนบา อุดรมา อุดรบาร่วง
มาแล้วมาแล้ว94มี94โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะหลับ
แกละแก
ได้
ทีเดียวทีเดียว
โอ้ชิซุกุตีหมอ
โอ้ ดูดิดู archer โคตรใจอ่ะเดี๋ยวนี้บวกรัวๆเอา
อ่า เขาวิ่งไปแล้ว
โทษโทษเอาไปนู่นแล้วเอา อันเนี้ยเราลองชนเขาเลยเดินเดินเข้าไปชนเขาเลยปรับได้ที่เขายังไม่เข้าวงก็คือยืนขอบวงก็คือเขาอาจจะคิดว่าเขายืนอ้าวจบเลยแม่งเข้าวงว่ะ
อืม
ที่อันนี้อย่างนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ลงไป
อันนี้ผิดสูตรอันนี้ผิดสูตรเพราะเราสโลแกนเราแค่ยืนขอบวงครับ
นี่เหมือนกัน เหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห ร่วง
มาขยับมาขยับมาขยับมา โอ้ โอ้โห
ร่วงไป
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวนะตัดหมอกัน
ตัดเลยตัดเลย
นี่
นี่มันต้องอย่างงั้นมันต้องงานหมาแล้วนินจาเต่าโบ๊ะโบ๊ะบ้าเรียบร้อย
ไล่ฮิว อ้าวคิดไม่ทัน ร่วงไป
กรทัศน์จะวัดเปล่าไม่วัดไม่วัดไม่วัดไม่เป็นไร
โดนแล้วโดนแล้ว
อาเชอร์อะ อาเชอร์โดนละ
ใช่
อาเชอร์โดนละ
หมอไม่มีผม เออร่วง
อาเชอร์ต้องแทงให้เพื่อนแล้วแหละจังหวะนี้ดี600,000แทงให้เพื่อนก่อน
อืม
ต้องเอาหมอไปล่อก่อนมั้งถึงจะออกมาเนี่ย
ตรงกลางเลยใช่ป่ะ
เออ
ไหนลองดู
เฮ้ยลองวะเดี๋ยวผมเอาหมอไปยืนกลางมาละหมอผมมาละหมอผมมาละ
นี่ไงเออเอามายืนดิ
หมอผมมาละ
ไม่เน้นต่อนะ
เนี่ยได้เต่ามาตวงแล้วแน่ๆเลย
ร่วง
เออนั่นแหละได้เต่าตัวนึงแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดินมาหมออยู่นี่เร็ว
ร่วง
อาเชอร์เห็นหมอผมเปล่าเดินมาตรงนี้หน่อย
ต่อมาแล้วต่อมาแล้ว แล้วต่อก็เอามา
นั่นไงนั่นเขามาแล้วเขามาแล้วเราหลอกเขามาออกมาแล้วโอ้โหนี่นะเขาเมื่อกี้เขาเพิ่งตีหมอไปเมื่อกี้
เลย สวยสวยสวย
โดดโดดโอ้โหถึงวงอ่ะผมบอกเลยมีถึงวงอ่ะ
อื้อหือ
ถึงว่าล่วงคาวง
อ้าวอ้าวเฮ้ย
อ๋อ
เลย
เดี๋ยวเดินหมอเดินหมอ
เดี๋ยวเดินหมอแป๊บนึงแป๊บนึงเอาหมอก่อนเอาหมอก่อน
ร่วงคาวงไปเลยว่ะ
เอาหมอไว้ตรงกลาง เอาหมอไว้ตรงกลางเขาได้เดินมา
โดนอาเชอร์ว่ะเออ
เฮ้ย
ไอ้เต่ามาแล้วเต่ามาแล้วเออนั่นแหละ
นี่ เดินมาแล้วนี่ถึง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 
พี่ไม่ต้องพิษต่อนะพี่เบิร์ดไม่ต้องพิษ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
เลย
โอ้โห
ว่ะ ลืม
แต่ได้ทุกอย่าง
โอ้โห
ทำอะไรมาเลย
จบละจบละ
พิษ พิษไอ้กอนกับอาร์เธอร์
จบละ
เออ
เอามันชอบทำอ่ะมันชอบทำอะ
ฮิวเลยครับฮิวเลย
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวผมรอข้างก่อนผมรอข้างก่อนเพื่อนๆผมรอผมข้างก่อน
เด้ ไปรวมเตะหมอที่เบิร์ด เดี๋ยวคอยคิดเดี๋ยวมันแก้คิด ได้เอามาเลย
รอข้างแป๊บนะครับ
นี่เอ้ยนั่งหนึ่งหนึ่งกูป่ะมันพิมพ์มา
นั่งหนึ่งเดี๋ยวหมายถึงใครวะ หมายถึงผมเหรอ
มันบอกว่านั่งอ่ะนั่งหนึ่ง
นั่งหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยว โอ้โหมีดราม่าเลยครับเพื่อนๆวันนี้ นั่งหนึ่งหนึ่ง โอ้โคตรตึง
เออเดี๋ยวกูนั่งด้วย
มีแต่ตีนั่ง
นั่งหนึ่งนั่งหนึ่ง
โบ๊ะห้าไปดิเบิร์ดห้าไปดิ ห้าไปดิเบิร์ด
อือ
อุ้ย
โอ้
คุมเร่งข้างผม
โอ้โห โอ้โห หนักหน่วงเหลือเกินหนักหน่วงเหลือเกินหนักหน่วงเหลือเกิน เป็นยังไงครับเนี่ย
ปั้นก่อนแล้วกัน เอ๋
ใช่ ไงวะ
มาแล้ว
เอฟโฟ
กรทัศน์มาแล้วโอ้โหเขามาเปิดหมอแล้วเขามาเปิดหมอเราเขาจะมาเปิดหมอผมเขามาเปิดหมอผมแล้ว
โอ้โห ก็ต้องออกมืออยู่แล้วออกมาเลย
เร็วๆเขาเปิดหมอผม
เอาเอา
สวย
แล้ว
รอเลยรอเลย
อ๋อข้างข้างมันข้าง
ไม่ข้างเรียนหรือเปล่า
เรียบร้อย
ข้างแล้วนะ ยาสูบแล้ว เอาไอ้นี่ดิ
ล่วง แสดงว่ากรทัศน์กดยาเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เจาะเกาะตีเข้าแค่50แสดงว่ากดยา
ใช่
กดแน่นอนครับ
หรือโดนทีเดียวเลยต้อง
ทำไมเขาสู้เราไม่ได้วะ ไม่เข้าใจ
แต่ก็พูดในคลิปแบบโอ้มาเยอะว่ะ กูมาเท่านี้อยู่แล้วฮัลโหล
ฮะ เดี๋ยวอาทำมาเป็น10คนผมก็มีแค่3คนนะครับจริงๆแล้ว
เขาบอกว่ามาเยอะลงเท่านั้น ไอ้เต๋า
อาธรรมจะมา10คน5คน7คน8คนผมก็มีกันแค่3คนนะครับ จริงๆ
อิสกุ มี
อย่าจบอุดรโอเคสนุกไหมก็โคตรสนุกเลยครับเพื่อนๆประมาณนี้ นะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ Peace.